ฤกษ์มงคลชัยได้เปิดแล้ว9โมง9นาทีฤกษ์มงคลชัยได้เปิดแล้วเปิด9โมง9นาทีอ้าวช่วยกันรับผู้ร้องข้องชัยเอาฤกษ์เอาชัยอ้าวปู่ลงบ้านโรงเรียนเทพเทวดาจะลงบ้านโรงเรียนด้วยเถิดโอ้ ใครโห่ร้องก้องเสียงดังให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
วันที่หนึ่ง ขอความสมหมายขอความสมบูรณ์จงบังเกิดแก่บ้านเรือนหลังนี้จะขอให้โชคดีมีชัยสิ่งใดที่พ่อแม่พี่น้องจะที่ได้มาร่วมจากงานมงคลขึ้นบ้านใหม่จะได้ทำพิธีการอ้าวทุกคนจะได้ตั้งขบวนขึ้นเลยจ้ะ มาแบกฟูกแบกหมอนจะสวดอิติปิโสเข้าบ้านใหม่บ้านเรือนอ้าวใครจะเป็นคนหาบจ้ะโอ้ ดิเขาบอกว่าทั้งเงินทั้งทองจากข้าวของบริวารมากมายช่วยกันถือคนละนิดคนละหน่อยเอาช่วยกันอุ้มฟักมาฟักแพง
หาเงินเข้าบ้านเด้อเจ้าบ้าน
อ้าวช่วยกันถือจะดอกไม้ธูปเทียนพานจ้ะหรือจะเป็นดอกไม้โปรยอ้าวช่วยกันแบกช่วยกันถือ
ผู้ใดยัง
เอามาคนละนิดคนละหน่อยช่วยกันแบกช่วยกันหาม อ้าวใครจะถือดอกไม้โปรยจะค่อยทีละนิดทีละนิดไปเด้ออ้าวให้คนสวยก็ถือ ถือแม่ถือไปถือหอบไปไหนองค์พระน้อง น้องถือองค์พระจ้า ถือองค์พระ มาพ่อมาแม่มาตั้งขบวนออกไปนี่นี่มาช่วยกันถือให้เขาให้หมดเลยจะได้เอาขึ้นไปให้เขาทั้งดอกไม้ใบสีเอาช่วยกันอุ้มช่วยกันถือ เอาถือจ้ะเอามาถืออันไหนก็ได้จ้ะนี่ดอกไม้เขียนขันครู
หนักเงินหนักทอง ครับแม่
โอ้ดิเขาบอกว่ารางวัลอยู่ข้างหน้าตะโมดิเด้อ โอ้รางวัลออกมา
อันนี้ได้ไหมครับ
เลขสวยซะด้วยพ่อเอ้ยจ้ะเลขสวย
เดี๋ยวเบิ่ง
จุดนี้ทั้งจุดนี้
นี่เด้อครับเด้
เด้อจ้ะ
อ นี่เด้อครับเด้
อิติจิตตังอิติกัมมังเปิดเลขมงคล
อ เบิ่งเอาเด้อครับเด้ อ
ปู่เอ้ยย่าเอ้ยจ้ะเขาบอกว่าปู่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเนาะ ใครที่มาชุมนุมในบ้านของน้องในวันนี้ก็ให้ได้เลข3ตัวอันนี้ไปเด้อสาธุสาธุ
สาธุครับสาธุ
อันนี้มาไหนพระพุทธรูป อ้าว ไหน
ออกทางพี่ครับ
ช่วยกันโปรยทีละนิดอย่าให้หมดเด้อ3รอบจะได้คู่จ้ะ
มามึงมาออกหนาเขาดิ
กลับมา ไหนน้องไหนน้องผู้ชายมาเดินทางหน้าทั้งเขาได้ถ่ายรูปมาเอาใบสีขึ้นมา เอาใบสีมานั่งนานเลย
เดินมาเลย
อิติโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อันนี้ รอกันด้วยรอกันด้วย
อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัม
พูดถามพ่อใหญ่เนี่ยพ่อใหญ่อยู่ทางหลัง
ปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ
ย่างมาท่าน ที่ พอพามยางมาท่าน
โ
หนูโปรยไปน้ำหนู
หวานเลยหวานเลย
ว่านเลยหนูว่านเลย
อย่าวานสมองเขาเด้อ คิ้วกรุบเลย
ภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ
อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาเด้
วิชาจรณสัมปันโน
อลูกๆเอ้ย
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ
หาบเงินหาบทองเข้าบ้าน
โอ
เป็นหยังกันน้อยร่างบ่น้อยเอ้ว โอ้วานกันแล้ววานกันแล้วท่านนี่
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะน้องเอ
โอ้แบบบักฟักพูนแบบบักฟัก้ไง
ยวันนี้เป็นวันดีสีมงคลนะพ่อเนาะ
วันดีสีมงคลครับวันนี้ครับ
วันนี้เป็นวันดีจะได้เรื่องงามยามดีมีปู่ย่าตายายทั้งพี่ทั้งน้องทั้งพี่ป้าน้าอา
เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ
ได้มาเข้ามาชุมนุมอ้าววันนี้เป็นวันดีจ้ะโอ้ยจ้ะวันนี้ สุขสันต์สบายจ้ะพ่อมั่งพ่อมีแม่ร่ำแม่รวยแม่อยู่แม่ทุกข์ก็เอาให้ไปเป็นขวัญกระเป๋าเด้ออันนี้
สามแล้วลูกสามแล้ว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 ถาพ่อพามอยู่นี่แหละ
โอ้ ดูจะสมบูรณ์พูนพ่องสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง
เก็บ
มา หาบมาทางนี้หาบมาทางนี้จ้าสามรอบแล้ว
เก็บเป็นขวนถุงเนี่ย เก็บเป็นขวนถุง
มาทางนี้จ้ามาทางนี้มา
ไทเกอร์ขึ้นบนไทเกอร์ขึ้นบนเจ้าบ้านครับ ออกนาครับออกนา ไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมาเด้
สิทธิกิจจัง
อ
สิทธิการิยะ พุทธมะออุนะโมพุทธายะแม่เจ้าแม่ธรณีเอ๋ย แม่เจ้าแม่ธรณีเอ๋ยแม่เจ้าแม่ธรณีเอ๋ย บ้านนี้อยู่แล้วรวยไหม แม่เจ้าแม่ธรณีเอ๋ยบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความทุกข์ไหม แม่ข้าน้องปู่ย่าตายายนี่หาบอะไรมา โอ้ยจากสมบูรณ์นี่ว่าแต่หาบโอ้ดูเงินทองมั่งคั่งร่ำรวยทั้งเงินสดทั้งเงิน ธนาคารออกมาเลยจากแม่พุ่มแม่พวงก็มาโอ้ เขาบอกว่าการอยู่การกินบ้านของน้องจะโอ้แม่พวงอันนี้แม่ ไหนแม่อะไรจะแม่ พ่ออรุณก็มานี่โอ้ยมีทั้งเงินทั้งทองพ่ออรุณมีแต่ทรัพย์สินเงินทองเข้าบ้านเข้าช่องอันนี้แม่อะไรจ้ะเนี่ย อันนี้โอ้แม่พวงโอ้ยแม่หาบอะไรมาแม่เอ้ย จะเอาไปไหน โอ้จะเอามาให้ลูกให้เต้าโอ้ดูได้เงินได้ทองมามากมายได้ฟักได้แฟงได้มุกได้หมอนได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งพวกดอกไม้พวงมาลัยแม่มีมามากปะไร มากไหม น้องอยู่แล้วร่ำรวยไหม อยู่แล้วมีความสุขไหมเอาโหเสียงดังๆสักหน่อยเด้อโอ้ ถ้าเข้ามาแล้วจะมาขออยู่บ้านอยู่เรียนเขาจะวันนี้ก็ให้เปิดทิศเปิดทางจะเปิดทางแปดทิศบ้านหลังนี้อยู่แล้วร่ำรวยบ้านหลังนี้เดี๋ยวจะให้น้องอยู่สนุกสบายให้มีแต่เงินทองมั่งคั่งให้สมบูรณ์พูนผ่องขอเชิญแม่ใหญ่มั่งแม่ใหญ่มีแม่ใหญ่ร่ำแม่ใหญ่รวยแม่ใหญ่สุขพ่อใหญ่ชุ่มแม่ใหญ่ฉ่ำแม่ใหญ่เงินล้านแม่ใหญ่รวยก็นั่งอยู่นั่นจ้ะวันนี้เป็นมงคลชัยจะได้มา งานในมงคลของลูกของหลานจ้ะชื่อเป็นมงคลอ้าววันนี้จะขอความสมบูรณ์มั่งคั่งอ้าวถ้าว่าอยากอยู่บ้านหลังนี้ก็จะเปิดให้โอ้ยแม่เอ้ยจ้ะฉันเอาหาบนักหาบเสียให้จังนี้เถอะแม่เอาขึ้นชัยยะชัยยะชัยยะชัยโยขึ้นบ้านขึ้นแม่โอ้ สาธุ สาธุเอาเปิดประตูเงินประตูทองเปิดทรัพย์เปิดสินเอาแบกเขาแบกเขาเอาแม่เอาไปจ้ะเงินทองมั่งคั่งร่ำร่ำรวยรวยร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยน้องเอ้ยจ้ะเอาสาธุสาธุโอ้ยจ้ะขอบุญบารมีแห่งเจ้าที่เจ้าทาง
รวย
ให้น้องอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขโอ้ยจ้ะสมบูรณ์สมบูรณ์อ่ะเก็บเก็บอ่ะโอ้นี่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  โอ้ยจ้ะนี่เขาบอกว่าเป็นขวนบ้านขวนเรือนโอ้ยอยู่สนุกสบายเอามาเข้ามาเข้ามาจ้ะโอ้ยเข้าบ้านเข้าเรือน โอ้ยนี่ บ้านเขาอย่างใหญ่อย่างโตบ้านเขาจะอุดมสมบูรณ์ดูดูโอ้ยเข้ามาแล้วจ้ะชุ่มฉ่ำชุ่มใจชุ่มชื่นจริงๆเลยวันเนี้ยโอ้ยจ้ะเงินทองไหลมาเทมาเลยโอ้
ฝากกันแซงนะครับ
สาธุสาธุนี่ ความสมบูรณ์โอ้สวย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  โอ้ยจ้ะเอาสวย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  ไหนเอาพระพุทธรูปวางจ้ะไหนน้องน้องจ้ะเดี๋ยวจะเอาพระพุทธรูป อ้าวมามามาจ้ะเอาแบกเขาแบกเขาเอาไปวางที่รับที่นอนจ้ะ โอ้ยดูดู ชุ่มชื่นชุ่มใจ <laughs> สาธุสาธุเอาขอหมอนขอหมอนมา ไหนไหนหมอนหมอนมา เอามาวางเอามาวาง โอ้ยอุดมสมบูรณ์น้องเอ้ยจะให้มีแต่ความสุขความเจริญ เขาบอกว่าทั้งปู่ย่าตายายทั้งพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาช่วยกันจ้ะโอ้ยได้ดอกไม้บายศรีเอาเดี๋ยวเอาออกไปข้างนอกไปกราบพระกันก่อนใช่ จ้ะไปถวายแด่องค์พระก่อนจ้า มามา มาเอาไอ้จ้ะไหนดอกไม้พวงมาลัยวางกันนั่นแหละที่นอนให้เขาจ้า โอเค นั่นดีหาบวางแล้วตะคุบตะพานเนี่ยจะนิดที่แม่เอ้ยมันหนักหลายลมลุกคานไอ้เดินดิเอานั่นแหละเอาจ้ะเอ้ยจ้ะมันหนักมันหน่วงจากบ้านช่องเนาะ โอ้ยหนักมันหนักทองหลายเลย
หาบเงินหาบทองลง
โอ้สาธุถ่ายภาพให้จังนิดนึงก็ได้สาธุสาธุโอ้ยสมบูรณ์ได้แม่เด้อให้น้องจะสมบูรณ์ให้น้องสมบูรณ์สมบูรณ์จากหนักเงินหนักทองเข้าบ้านเข้าช่องจ้ะ
หนัก หนักเงินหนักทองลงนะครับ
โอ้ขนลุกขนลุก
หนักทอง
แม่แกนักเงินแกโอ้สาธุสาธุ แบกไม่ไหวหามไม่ไหวแกเอินหามลูกอย่างเออโอ้สาธุสาธุ ไหนเอาองค์พระมาจ้ะเดี๋ยวจะได้เอาขึ้นช่วยกันกราบพระก่อนจ้ะ มา
ไอ้นุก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 
อ่ะเดี๋ยวจะเอาองค์พระไปขึ้นเลยจะให้เอาขึ้นแล้ว
มาเดี๋ยวค่อยไปด้วยแม่เด้อจะช่วยกันกราบพระกันก่อน
มาเก่งมาอันดอก เป็นนะครับ
ฮะ สวัสดีครับ
ไหลมาเทมาไหลมาไหล
เสร็จพิธีนะครับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผม
เดี๋ยวมา
ร่วมแสดงความยินดีกับลูกๆนะครับผมให้เฮงๆปังๆเงินไหลกองทองไหลมาเข้าบ้านเต็มบ้านเต็มซองนะครับผม
ก่อน
คิดดีทำดีนะครับมีแต่สิ่งดีๆตามมานะครับมีบ้านมีรถอยากจะมีอะไรอีกไหม มากมายเข้ามาเรื่อยๆในชีวิตนะครับผม
นั่งเลย
นั่งได้
นั่งได้นั่งได้นั่ง
อ่า
ตั้งอกตั้งใจ
ครับ
จะ